วะซอฮบิฮิ วะมันตะบิฮุมบิอิห์ซานินอิลา ยอมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ขอสุกรขอบพระองค์ซุบฮานะนะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้ มีชีวิตมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ได้ถือศีลอดนะครับในเดือนรอมฎอนจนกระทั่งครบเดือนนะครับครบเดือนซึ่ง วันนี้นะครับเราเพิ่งจะได้รับรายงานล่าสุด ในเวลาประมาณ 5 นาฬิกานี่เองนะครับว่ามีการเห็นดวงจันทร์กันจันทร์เสี้ยวกันที่อัฟกานิสถานแล้วก็ที่ไนเจอร์นะครับซึ่งมันอาจจะอยู่คนละทวีปกัน2ทวีปนะครับแต่ก็เป็นรายงานที่ตรวจสอบได้แล้วก็เชื่อถือได้แล้วทาง สถานีโทรทัศน์ไวท์ชแนลก็ได้ ออกรายการประกาศให้ทราบนะครับ เราซึ่ง ได้ยึดแนวทางในการปฏิบัติว่า ที่ไหนเห็นดวงเห็นจันทร์เสี้ยวเนี่ยเราก็ตรวจสอบได้เราก็จะถือปฏิบัติได้ว่าเป็นการเข้าเดือนใหม่แล้วเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ก็ถือว่า วันที่1เดือนชะวานก็คือวันนี้นะครับวันที่30 เมษายน 2565 นะครับสำหรับคนที่ยึดถือในเรื่องเดือนดวงเดียวกันทั่วโลกนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะ ละหมาดอีดฟิตรีกันนะครับในยามเช้าซึ่งเดิมเคยประกาศไว้ 7:30 น.เนี่ยผมก็ขอเลทไปครึ่งชั่วโมงนะครับเป็น 8 นาฬิกาตรง นะครับเราจะละหมาดที่มุศอลลาด้านข้างมัสยิดนี่เองนะครับส่วนเรื่องอาหารที่จะทำเลี้ยงเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับก็อยากจะให้พี่น้องได้ทานอาหารจากบ้านมาก่อนนะแต่ความจริงนะเราก็ทานโซฮดมาแล้วนะเมื่อสักครู่นี้เองนะครับทานโซฮดมาแล้วนะครับก็พอปะทะได้บ้างนะครับแล้วก็ พี่น้องก็ทานอาหารมาหรือใครที่มีอาหารจะติดไม้ติดมือมาก็ดีนะครับจะได้มาแบ่งปันกันได้ตรงนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ขอให้เรานะครับขอดุอานะครับว่าอินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ถือศีลอดมาจนครบเดือนนะครับแม้ว่ารอมฎอนเนี่ย จากไปแล้วนะครับแต่ว่าการ ภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการทำอามัลอิบาดะห์ ที่เราเคยทำกันในรอมฎอนเนี่ยยังคงอยู่ที่เราจะต้องยืนหยัดทำกันต่อไปนั่นเองนะครับก็อยากให้เรานั้นได้ใช้โอกาสนี้แหละนะครับในการเปลี่ยนแปลงนะตัวเองแล้วก็ในการเพิ่มอีหม่านในการรักษา นะรักษาอามานะห์รักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเคร่งครัดแล้วก็ ต่อเนื่องนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้ ประคองตัวเราให้อยู่ในสังคมนะครับได้อย่างมีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นมุสลิมเป็นมุมินที่มีคุณภาพนะครับในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับก็ขอดุอานะครับให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นประทานความดีงามนะให้กับพวกเราทุกคนนะครับและในโอกาสที่วันนี้นะครับเป็นวันอิดุลฟิตรีนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาขอพระองค์ได้โปรดตอบรับ การงานต่างๆนะครับที่เราได้ภาคเพียรพยายามทำในเดือนรอมฎอนนี่ไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานเป็นการละหมาดนะครับตะรอเวียะห์ละหมาดฟัรดูละหมาดซุนนะห์หรือการบริจาคหรือการทำความดีต่างๆนั้นขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดตอบรับการงานต่างๆที่เราได้กระทำนี้ด้วยนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับแล้วก็8 โมงนะครับเราก็จะละหมาดอีลฟิตรีกันนะครับละหมาดเสร็จก็จะมีคุตบะห์นะหลังจากนั้นก็อาจจะ ถ้าใครมีอาหารก็มาเอามาแจมกันนะครับแล้วก็ พูดคุยกันตามอัธยาศัยวันนี้เป็นวันหยุดราชการด้วยนะครับคงไม่มีใครรีบร้อนไปไหนนะครับก็ฝากพี่น้องมาตรงนี้ครับأقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.